สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่นุ้ยจะมาพูดถึงหนังเรื่องนี้ที่มีความยาวประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ นั่นก็คือ Oppenheimer นะคะ ก็คือเป็นหนังเกี่ยวกับประวัติของนักวิทยาศาสตร์ผู้นี้นะคะ ผู้ผลิตระเบิดที่ไปบอมที่ญี่ปุ่นตอนช่วงสมัยสงครามโลกนะคะทุกคน ก็ถามว่าหนังเรื่องนี้ความประทับใจคือพี่นุ้ยไม่ค่อยชอบ หลายๆคนอาจจะบอกว่าชอบแต่ว่าพี่นุ้ยไม่ชอบไม่ชอบเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นหนังที่แบบคุยเยอะมากแบบว่า แบบบทพูดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเยอะมาก ซึ่งถ้าถามว่าเข้าไปศึกษาเรื่องของภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคำพูดเด็ดๆหลายประโยคอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปดูเพื่อความบันเทิง พี่นุ้ยคิดว่าหนังเรื่องนี้จะไม่ใช่หนังที่แบบดูแล้วรู้สึกพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีหลายเรื่องเข้ามาเนาะคือหลายวิชาเลยก็คือแบบวิชาฟิสิกส์เพราะว่าเขาผลิต ตัวของระเบิดใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมี history ก็คือเป็นเรื่องของสงครามโลกแบบว่าเป็น politics ด้วย นั่นก็คือเป็นเรื่องของการเมืองอีกต่างหาก คือสรุปว่ามันมันผสมหลายอย่าง และสุดท้ายเป็นเรื่องของ philosophy ก็คือมีปรัชญาชีวิตเข้าไปอีกค่ะ ดูแล้วต้องแบบกลับมาคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันก็เลยจะทำให้พี่นุ้ยอะ lost ก็คือแบบว่าเออก็บางทีก็แบบไม่ไม่ไม่ได้ฟังเอ่อแบบว่าทำอย่างอื่นไปเลยอะไรสักช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตอนที่แบบหนังแบบคุยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคือเรื่องเรื่องนี้มันก็สรุปได้เลยอะค่ะว่าคนเราเนี่ยเวลาจะอยู่เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นปรัชญานะพี่ดูคิดว่าแบบเหมือนคนเราอะจะอยู่ก็แบบต้องอยู่ให้เป็นนะบางทีก็คือ อาจจะถ้าสมมุติว่าเราแสดงออกอะไรมากเกินไปก็เหมือนหาเรื่องเดือดร้อนเข้ามาใส่ตัวบางครั้งเราอาจจะเป็นแบบว่าเออบางคนก็เป็นคนเก่งอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเก่งบางทีก็ถ้าแสดงความเก่งไม่ถูกจังหวะเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเป็นพิษเป็นภัยอะไรอย่างนี้ได้ นี่ก็คือแบบจริงๆมันมีแง่คิดหลายอย่าง แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งจุดนะคะ และคำคมที่พี่นุ้ยได้จากหนังอันนึงที่แบบชอบนะ เขาบอกว่า Amateurs need a spotlight. Power stays in shadow. Amateurs need a spotlight. Power stays in shadow. มาแปลกัน Amateurs ก็คือมือสมัครเล่น มือสมัครเล่นเนี่ย need ก็คือว่าต้องการ spotlight ค่ะ แบบว่ามือสมัครเล่นเนี่ยก็จะหาแสง Power stays in shadow อำนาจเนี่ยนะคะจะอยู่ในเงามืดค่ะ ก็คือแปลว่าพวกที่แบบว่าเป็นมือสมัครเล่นน่ะ เหมือนแบบว่าอาจจะเริ่มโด่งดังใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบบหาแสงอะก็คือแบบเอออยากจะแบบว่าเป็นที่เปิดเผยโด่งดังอะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่เขามีอำนาจอะคืออำนาจจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ คนที่มีอำนาจเนี่ยมักจะหลบอยู่ใน Stay in shadow ก็คืออยู่ในเงามืดนั่นเองนะคะ ก็ฟังประโยคนี้แล้วก็ได้คิดอะไรหลายอย่างเลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครนะชอบหนังสไตล์แบบนี้คือแบบว่ามีทั้งวิทย์มีทั้งการเมืองอะไรที่แบบขบคิดอะ่ะ อืม ก็ไปดูหนังเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบไม่ชอบหนังที่แบบว่าพูดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเลือกไปดูเป็นบาร์บี้อาจจะดีกว่าไหมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะมาคุยเรื่องของบาร์บี้ให้ฟังอีกเช่นกันนะคะ คือบาร์บี้เนี่ยก็จะเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่แบบเออเป็นเรื่องของ philosophy อีกแล้ว คือเป็นปรัชญาเหมือนกันเลยนะคะ และพบกับพี่ดุยได้ใหม่นะ ในอังกฤษติดหนังค่ะ